อ้าวยังนั่งอยู่เลยนะ
อ่าสวัสดีครับ ก็คลิปนี้นะครับจะเป็นวิธีการในการด
แล้วเขาเขาว่า
ู ดูการบ้านนะครับที่ผู้ปกครองนะครับส่งมาหรือเด็กๆส่งมาเนี่ยว่ามัน
อืมไม่ไหวแล้วนะน่าจะ
มีผิดหรือเปล่านะครับ
เป็นเครื่องหน้าที่ของรัฐ
นะฮะ ปกติเวลาผมตรวจเสร็จนะครับนะ ผมก็จะมีการส่งข้อความกลับไปที่อีเมลนะครับ
เพราะว่าเขา
ข้อความเนี่ยผมจะส่งกลับไปนะดีครับ
เขาเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนี่ไม่
นะแต่จะม
สนองนโยบายของรัฐนี่โดนของเด้ง
ี แบบฝึกเรื่องคู่สิบ
สองสองเด้ง
ที่ยังไม่ได้ส่ง นะครับ อืม เอ่ออันนี้เนี่ยนะครับแสดงว่าน้องคนนี้นะครับก็อาจจะไม่ได้ส่ง เอ่อไม่ได้ส่งแบบฝึกบางอันนะครับเนี่ยมาดูได้นะครับ
แล้ว ไม่รู้นะน่าจะเป็นสองเก้า
แล้วก็ เรามาดูนะครับ
ที่ทำการ
ว่าน้องคนนี้ผิดมีผิดไหมนะครับ ถ้าเกิดกดเข้าไปที่รูปเนี่ยแล้วมันไม่มีอะไรที่ผมวงไว้นะครับ
ในช่วงนี้เขาเขาเขาให้เขาให้ใช้ตัว
แสดงว่าไม่ผิดนะครับนะฮะแต่ถ้าเกิดนะครับอันนี้ลองคลิกเข้าไปนะครับ
เขาก็คือรัฐบาล
เนี่ย นะครับ ถูกหมดนะครับเนี่ยไม่มีไม่มีที่ผม comment อะไรไปนะครับถือว่าใช้ได้นะครับนะฮะ
อ่าใช่
นะ
ใช่
อ่าแต่มีสมมติสมมติสมมตินะดูอันที่ผิดนะครับ
เพื่อนเรา
ปุ๊บอ่าถ้ากดเข้าไปที่รูปปุ๊บเนี่ยนะ มันมี comment ขึ้นมานะครับ
อืม ใช่
เนี่ยนะครับเนี่ย comment ขึ้นมาตรงเนี้ยเราก็ต้องไปดูนะครับดูแล้วว่าเอ๊ะที่ผม
ใช่
comment ไว้เนี่ยนะ
โอ้ขนาดขอความร่วมมือขนาดขอความร่วมมือขอความร่วมมือเลย
มันมันผิดตรงไหนนะครับมันผิดตรงไหนนะครับ ต้องลองเข้าไปดูนะครับ
ไม่ใช่ เอาง่ายๆเอาชุดเอาง่ายๆชุดชุดชุดอะไรขนาดที่ไม่ให้ความร่วมมือเลย
อ่า อย่างผมผมคอมเมนต์ คอมเมนต์ไว้ตรงเนี้ยนะครับ แสดงว่าเนี่ยตรงจุดเนี้ยมันมีจุดผิดอยู่นะครับเนี่ยอย่างอย่างอันเนี้ยนะครับผมคอมเมนต์ไว้ว่าครับ
อืม
ดูดีๆแบบซ้ำครับผมนะครับแสดงว่าอันเนี้ยข้อเนี้ยก็ทำแบบซ้ำมานะครับ
อืม
นะเราก็ไปดูตรงที่ ผม add comment เนี่ยเนี่ยก็คือเนี่ยอันเนี้ยสิบบวกแปดเนี่ยมันมันซ้ำนะครับมันซ้ำ
อืม
มันไปซ้ำกับอะไรครับมันไปซ้ำกับแปดบวกสิบอย่างเงี้ยแบบมันสลับกันนะครับ
อืม
นะอ่าอันนี้เป็นต้นนะครับมี comment นะครับ อืม อันนี้ก็จะ ทำให้ผู้ปกครองทราบได้ว่านะครับที่เด็กๆทำเนี่ย มีชุดไหนที่ผิดนะครับนะชุดไหนที่ผิดไปบ้างนะครับ หรือบางทีจะไปดูตรง comment อย่างนี้ก็ได้นะครับผมก็จะบอกนะครับว่าชุดไหนที่ผิดบ้างนะครับนะ อ่ะโอเคครับก็ นะอืม นะครับ ส่วนใหญ่นะครับที่ผู้ปกครองทำมาเนี่ยจะถูกกันเยอะมากนะครับ
อืม
จะมีแค่เป็นเป็นบางคนนะครับที่ผมอาจจะคอมเมนต์กลับไปนะครับว่าอาจจะมีผิดตรง ผิดกันบ้างนะครับนะก็ให้ผู้ปกครองเนี่ยนะครับลอง ลองดูใหม่นะครับลองดูใหม่นะ
อืม
เนี่ยอันนี้จะเป็นรายชื่อคนที่
อืม
ได้คะแนนนะครับผมก็จะมีคะแนนให้ด้วยนะครับลองไปดูนะครับแต่ละแบบฝึกหัดเนี่ยมันจะมีคะแนนด้วยนะครับ นะ อ้าวนะ อืม นะอ่ายังคนนี้ไม่ยังไม่ได้ส่งอะไรนะครับ อ่ะโอเคครับก็ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมลองดูครับลองใช้ฝึกใช้แอปพลิเคชันอันนี้ดูนะครับเพราะว่าการเรียนออนไลน์เนี่ย เอ่อแอปพลิเคชัน Google Classroom เนี่ยนะมีประโยชน์มากนะครับแล้วก็คิดคิดว่าใช้ไม่ยากนะครับ Google Classroom นะครับ อ่าขอบคุณมากครับที่รับชม
อืม